ทำบุญตักบาตรร้อยวันนะคะ คือประเพณีนะคะไม่เหมือนกัน ต่อใส่บาตรค่ะ นี่ก็มี
พี่สาวก็ลงคนโต
อ้าวเหรอ อืม
รุ่งอรุณเลไลไม่มาเหรอจ๊ะ ไปงานแต่ง ที่ไหนอ่ะ เออไม่ใช่หลานไปเวียน
สาธุนำกันเด้อ
สุนักขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมั วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปะทักขิเนภวตุสัพพมังค
เนี่ยผู้ชายไปฝั่งนี้เลยไม่ต้องรอ ผู้ชายเนี่ยฝั่งนี้ โอเคครับ ร้อนหมดแล้วเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ ได้ได้ครับ ว่าครับผม
ไม่ได้เอากระเป๋ามาวางที่โต๊ะ
ไม่เป็นไรน้องภูอยู่ นี่ไงซองเดี๋ยวจะขอซองกับเขา
เอาแบ่งพันนะใส่มะเขา
เตะเตะแล้วยังโมโห เท่าโถนะคะนี่ก็ต่อคิวกัน เพิ่งจะใส่บาตร